มันไม่ได้เต้นอย่างนี้ สิงโตเชิดเชิดสิงโต ขอดูหน้าสิงโตหน่อย ดุกดิก ดุกดิก เชิดสิงโต สิงโตดุกดิก มีหางด้วยนะคะ ดุกดิก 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 สิงโตหันหน้ามาหาหน่อย มีหาง
คันหางจัง
คันหางอ่ะขอดูหน้าสิงโตหน่อย ว้ายสิงโตน่ารักจังเลย สิงโตตัวนี้ โอ้ยสิงโต อุ้ยดูหัว ดุกดิก
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ
ดุกดิก สิงโตกินข้าว
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ
สิงโตกินข้าว
อันนี้สิงโตไม่กัดสิงโตใจดี
สิงโตอ๋อสิงโตไม่กัดนะคะ สิงโตตัวนี้สิงโตใจดีค่ะ
สิงโตพูดกับเขาเป็นเด็กกินข้าวกันนะ
ค่ะ สิงโตตัวนี้พูดเป็นด้วย ได้ยินเสียงไหม สิงโตตัวนี้ใจดีนะคะ
กินข้าวอิ่มแล้วไปเดินเล่นดี
กินข้าวอิ่มแล้วไปเดินเล่นเลยค่ะ สิงโตเดินเล่นเลยค่ะ สิงโตจะเวียนหัวนะคะ
หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวอีกค่ะ
งำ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 อิ่มแล้วไปค่ะไปเดินเล่นดีกว่า
สิงโตสวัสดีด้วยค่ะ
อันนี้ตุ๊กตาของสิงโต
สิงโตน่ารักจังเลย อ้าว หัวหลุด <laughs> ยิ้ม
มากลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ
สิงโตใจดี สิงโตไม่ดุตัวสิงโตตัวนี้ไม่กัดนะคะ สิงโตตัวนี้ชื่ออะไรดีนะ
ขอกอดหน่อย
สิงโตตัวนี้ชื่ออะไรบอกก่อน ชื่อสิงโต
น้องทอฝัน
สิงโตน้องทอฝันค่ะน่ารักมาก
ขอกอดได้ไหม
ขอกอดได้ค่ะ